สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องหาจุดเดือดของเอทานอลนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีขาตั้งแคมป์ค่ะ กระบอกตวงเทอร์โมมิเตอร์ หลอด capillary หลอดทดลอง บีกเกอร์ เอทานอลจำนวน สาม มิลลิลิตรค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ เราก็ต้องเตรียมน้ำใส่ในบีกเกอร์ไว้ จากนั้นเราตวงแอลกอฮอล์ให้ได้สามมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ใส่หลอด capillary ลงไป แล้วก็จุดไฟค่ะ เอาเทอร์โมมิเตอร์มาใส่ในบีกเกอร์ จากนั้นเราก็จุดไฟนะคะ รอจนได้จุดเดือดของเอทานอลค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
มีน้ำเล็กน้อยค่ะ ขณะนี้อุณหภูมิประมาณ หกสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ เอทานอลก็เริ่มจะเกิด ฟองไอ ก็ถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็เริ่มจะ เดือดแล้ว ตอนนี้ก็จุดเดือดของเอทานอล แล้วนะคะ มันเริ่มขึ้นแล้วอะ ขณะนี้ก็เห็นฟองไอพวยพุ่งขึ้นมา อุณหภูมิก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วค่ะ จากผลการทดลองเมื่อกี้นะคะ เมื่ออุณหภูมิไปถึงที่ หกสิบ องศาเซลเซียส เอ่อ เอทิลแอลกอฮอล์ก็จะเริ่มมีไอพุ่งขึ้นมาในหลอดแคปิลลารี พอถึง เจ็ดสิบ องศาก็เริ่มมีฟองไอเกิดขึ้นค่ะ และเมื่อถึง เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆ พอถึง เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสก็เดือดอย่างเต็มที่ค่ะ คือมีฟองเกิดขึ้นมากมาย
สรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลองแล้วก็จะพบว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจนถึง เจ็ดสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เอทานอลที่อยู่ในหลอดทดลองนี้ก็จะเริ่มมีฟองไอเกิดขึ้นมาครับ โดยหลักการนี้จะเป็นไปตามเรื่องจุดเดือดปกตินะครับ จุดเดือดปกติหรือจุดของของเหลวนะครับ เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งความดันไอของของเหลวเท่ากับความดันดิ่งบรรยากาศนะครับ ซึ่งในอุณหภูมินั้นนะครับ เมื่อความดันไอของของเหลวชนะความดันชนะความดันของบรรยากาศ ก็จะทำให้เกิดฟองแก๊สก่อตัวขึ้นมาในหลอด
วิทยาศาสตร์ครับ ของเหลวเมื่อได้รับความร้อน อนุภาคหรือโมเลกุลของของเหลว จะมีพลังงานจลน์สูงขึ้นทำให้อนุภาคของของเหลวเคลื่อนที่ได้เร็วและแรงขึ้นจนสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันได้ ทำให้อนุภาคของของเหลวแยกออกจากกัน อุณหภูมิ ของของเหลวสูงขึ้น และของเหลว เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส ซึ่งอุณหภูมิขณะที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะ ซึ่งอุณหภูมิขณะที่ของเหลวได้รับความร้อนจนเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สเนี่ยเราเรียกว่าจุดเดือด ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะ ของของเหลวแต่ละชนิดครับ
การนี้จะเป็นไปตามเรื่องจุดเดือดปกตินะครับ จุดเดือดปกติหรือจุดเดือด เอาใหม่
ของเหลวนะครับ
เริ่มมีไอพุ่งขึ้นมาในหลอดแคปิลลารี
เริ่มมีไอพุ่งขึ้นมาในหลอดแคปิลลารี่
นั้นใส่ลงในหลอดทดลอง แล้วใส่หลอดเบอร์ เบอร์แคมลา
หลอดเวอร์ เวอร์แคมลา
หลอดคาปิลลารี
ลอง หลอดคาปิลลารี่
Go together and just figure it out. I'd rather put on a film with you and sit on the couch, but we should get on a plane or we'll be missing it now. Wish I'd have written it down, the way that things played out. When she was kissing him, how I was confused about. Now she should figure it out while I'm sat here singing. Don't with my love, that heart is so cold, all over my own. I don't.